นะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บาร์บีคิวหมูครับผม นี่นะครับ เป็นเห็ด เป็นมัน แจ่วบ้านเฮาครับ ข้าวโพดครับผม สิมาย่าง เทออกก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> สามขวดเรียงกันให้หลายโลด สำหรับวันศุกร์ครับผม เดี๋ยวสิมาย่างหอมๆครับ แซ่บๆนะครับ ไฟเฮากำลังพอดีเลยพี่น้อง ตอนหมูใหญ่ๆครับ ทางก็เป็นมันครับผม บ่ได้เอาเนื้อม้าออกนำ มื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆด้วยกันครับ นี่ สำหรับวันศุกร์ครับผม ทางเป็นข้าวโพดครับผมกับเห็ด ลืมครับ ลืม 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 เดี๋ยวใส่ก่อน นี่ครับ ของพวกนี้เราต้องพลิกดูๆครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พลิกดูๆครับ หมั่นพลิกเอาเด้อพี่น้อง ไฟก็บ่ได้แฮงเกินเนาะ ตอนนี้ก็กำลังนึ่งข้าวครับผม สิจี่ข้าวนำครับ จี่ข้าวใส่น้ำปลาว่าซั่น นี่ครับ หน้าตาเฮาย่างแล้วก็สิออกจั่งซี้จักหน่อยเนาะพี่น้อง นะพี่น้องเอ้ย เริ่มสิได้การแล้วครับ มันเฮาก็ย่างจนไหม้ครับผม ค่อยมาลอกเปียกออกเนาะ นี่ครับ ไฟลุกปุ๊บเลยครับ มันนี่ย่างจนไหม้นะพี่น้อง มันค่อยสิสุกครับ
ข้าวโพดเต็มนี่ค่ะวะ มันสุกบ่
สุก ย่างข้าวโพดพี่น้อง ย่างข้าวโพด จักหน่อยก็จี่ข้าว
เอาอันนี้มีขนาด
นี่ครับ สุกเรียบร้อยครับผม แต่ออกจากไม้กระพองกัน <laughs> นะครับ ซอยเลยพี่น้อง ให้นมกรอบครับ ซอย นี่ ตอนนี้ใหญ่รถ <laughs> นะครับ อย่างฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนี่กันครับสำหรับวันศุกร์ เดี๋ยวครับ แล้วย้ำนะครับบ่ได้หมักเองครับ หน้าที่ของเขาย่างต่อครับ <laughs> ทางนั้นเป็นคนซอย ทางในบ้านเป็นคนกินครับ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮ้อนฮ้อนฮ้อน กำลังปลูกผักครับผมกำลังกาผักเด้อพี่น้อง ครับ เต้ต้นสตรอเบอรี่ครับผม กำลังกาครับผมผัก แก้วกำลังใส่ดินครับผม กำลังแตก ครับ เดี๋ยวเป็นอย่างเนาะบาดพี่น้องเอ้ยไอ้สโน่ตกพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนล้อรถแล้วครับไอ้สโน่มาตกบาดไอ้เฮียมาตกแล้ว แม่นมาเนาะบานว่าสิไปเก็บหอยมืออื่นครับผมเก็บของขึ้นรถเรียบร้อยครับว่าสิพาไปเฮ็ดกินอยู่พุ่น แต่ว่าไอ้สโน่คือมาตกเนาะบาน ขาวๆครับ
พวกก็เดี๋ยวเขายังไม่สุก
นะครับ
โอ้ยแต่ว่ามันยังไม่ลงแน่
สโน่เป็นบางเนาะมาลง อย่างหอมๆครับ เนี่ยนะ
แม่เราบ้างห่อเกียร์สักคน
บ่
ที่เขาบ้านห้ามเลยบอก
ทำดีกว่า
พูด <laughs> เอื้อนแล้ว
มาจ้ามา
สูตรตกปลาอยู่พุ่นครับพี่น้อง เมื่อนั้นออกล่าปลาตีเบสสปินครับบ่ได้เบ็ดไฟได้ปลาตาบอด2โตตัวใหญ่อยู่ดอก มาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นมื้อนี้ <laughs> ครับตากไว้ แล้วนี่เด้
ถือแก้วไวน์แดงรออีกก็จะ
เนาะ แซ่บ
เป็นหยัง
มาสว่างบ่หรอ ซอสแบบไหน
เอาหยังก็เอาโลด
สลัด
นี่ครับเห็ด
ข้าวโพดก็สุกแล้วเลย
มันธรรมดาสโน่มันบ่ตก มันตกใส่
ฮ้อนๆเลยพี่น้อง
มันหนาวเลย
ไอ้ทวนๆครับ
ทุโน อันนี้
พี่อันวันนี้ไม่น่าสโน่มาตกว่ะ
เอาไปกินข้างในมัน
ฮะพี่อัน
ฮอนดอกตัวนี้ก็แซ่บแล้ว
เอ้า ทั้ง
ต้องสวยฮ้อนๆไม่ได้เปียกเลย
นะครับแซ่บ ฮ้อนๆเลยพี่น้อง ได้ทวนๆเลย ครับ
คืออยากกินบ่คือตั้ง
เครียดยาคือห้ามมากจัดเลย
ฝนใส่นอกแบบนี้ จะไปท่วมใส่นอกทางไหนบ้าง ส่วนสโน่มาได้กับคักซะละเว้ย หืม พี่โน่เพิ่นไปเอิ้นสโน่ว่าซั่นน่ะ เอิ้นน้องสโน่ส่วนน้องสโน่ออกจากเฮียนได้กับคักซะละ
หนูอาจจะมามั้ง
มามันก็เริ่มใหม่เพราะมันแล้วครับรอสุกพี่น้องใกล้สิสุกแล้วพี่น้องนุ่มๆแล้ว
มันไม่รู้งานแล้วแบบนี้ แซ่บอีหลี
แซ่บมากว่าซั่น
แซ่บมาก
แซ่บมาก
เอ้ย
แซ่บคักๆ
แซ่บเนาะย่างฮ้อนๆเนาะพี่น้อง
บู
มันหอมแซ่บอยู่ อร่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวไป มาเถอะ
ข้าวโพดจีเด้อพี่น้อง มันเริ่มใกล้สิอันนี้นะครับ
แซ่บฮอทดอกฮอทดอกมีอีกอยู่ก็ล่ะฮอทดอกไหมกรอบอยู่ในตู้เย็นน้ำมันเย็น
โอ้หลุดละเดี๋ยว นะครับสลัดโรยครับผม
สวัสดีค่ะ
ฮ้อนๆพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อบาร์บีคิว เติมความอ้วน
ต่อเพิ่ง ครับ
โอ้ยฮอทดอกบานเหรอ ฮอทดอกบานแล้วนี่ สวัสดีค่ะ
นัวๆนะ ไว้แบบนี้ครับ
เจ้าละบ่
บ่บ่
น้องมัน
บ่อ
โอ้ย
บ่ทันเศร้า
กินเหล้าบ่ได้เว้ย
ครับ แซ่บ
นี่เด้คุณนายเพิ่นเอาให้คอยนี่คอยจิบน้ำนี่
บ่ หนูกินอ่ะ อย่า
ประทานมัน
เอาไปพี่น้อง
เวลาเฮ็ดก็เสียเวลาเจ้าเจ้าเฮ็ดเจ้าก็เสียเงินอีก
เอ้ย
ที่เตาเลยอร่อยปะ
ยังเกาะ
ผมกำลังใส่รองเท้าลง
ฮะ
บ่มันมีหยังเวลาเฮ็ดก็เสียเวลาบ่เฮ็ดก็เสีย
แม่น ไปซื้อมาเมื่อวานนี่
นะครับกำลังจีเขาครับผม
เสียเลย
นี่ครับมัน
บอกอันนั้นดำมันออก
หอมๆเลย นะครับ จีเขาพี่น้องบ่ได้ใส่ไข่ครับ แซ่บๆหอนๆเลยพี่น้อง อายทวนๆ นะครับแซ่บๆนะครับ โอ้เอาเปล่า ใจจีมันครับผม หลอกเปียกออก เหลืองเฮ้ย เอาครับ คลิปนี้ไปทำครับผมจีเขาลังเหลืองครับ
เอามาให้แน่
ไฟลังพอดี
มังหวาง โอ้ขอจีผู้ใดวะ ขอจีผู้ใดนี่
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเออเก็บไว้ซ้ำครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ